คำสั่งจังหวัดพะเยาที่ 1630/2563 เรื่องมาตรการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2563 และต่อมาได้ขยายระยะเวลาการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวออกไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ประกอบกับได้มีข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 6 ลงวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ให้ผ่อนคลายการบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามลำดับขั้นตอนการควบคุมโอกาสเสี่ยงของบุคคล สถานที่ และประเภทกิจกรรมที่เกี่ยวข้องเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงตามหลักเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกและตามผลการประเมินสถานการณ์ของฝ่ายสาธารณสุขนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 22 วงเล็บ 7 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช 2558 ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาตามมติที่ประชุมครั้งที่ 11/2563 เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 ประกอบข้อ 7 วงเล็บ 1 ข้อ 11 แห่งข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 1 ข้อ 2 แห่งข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 6 มาตรา 57 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 และคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ที่ 2/2563 เรื่องแนวปฏิบัติตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ลงวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 จึงมีคำสั่งเป็นการทั่วไปและข้อปฏิบัติแก่ส่วนราชการทั้งหลายดังต่อไปนี้ ข้อ 1 กิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต ก.
การจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในโรงแรม สถานีขนส่ง โรงพยาบาล ร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม ร้านสะดวกซื้อ รถเข็น หาบเร่ แผงลอย ซึ่งไม่รวมถึงสถานบริการผับบาร์ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคดังนี้ มาตรการควบคุมหลัก 1. ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆ ทั้งก่อนและหลังให้บริการ และให้กำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน 2. ให้ผู้ประกอบการพนักงานบริการ ผู้ใช้บริการ สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า 3. ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค 4. ให้เว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะ และระหว่างที่นั่ง รวมถึงระยะห่างระหว่างการเดินอย่างน้อย 1 เมตร 5. ให้ควบคุมจำนวนผู้ใช้บริการมิให้แออัด มาตรการเสริม 1. มีมาตรการคัดกรองอาการป่วย ไข้ ไอ จาม หรือเป็นหวัดสำหรับผู้ประกอบการ พนักงานบริการ และผู้ใช้บริการตามขีดความสามารถ 2. ลดเวลาในการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็น โดยถือหลักหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน 3. งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในสถานที่จำหน่ายอาหาร 4. จัดให้มีพื้นที่รอคิวที่มีที่นั่งหรือยืนห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร 5. อาจเพิ่มมาตรการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวทางโทรศัพท์เคลื่อนที่มาใช้ได้ตามความเหมาะสม หรือใช้มาตรการควบคุมด้วยการบันทึกข้อมูลและรายงานในบางพื้นที่ได้ ขอ ห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้า Community Mall ให้เปิดได้เฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายยา สินค้าเบ็ดเตล็ดที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิต และร้านขายปลีก ธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคม ธนาคาร ที่ทำการหน่วยงานของรัฐ และรัฐวิสาหกิจเท่านั้น ส่วนแผนกร้านอาหารให้เปิดเฉพาะการนำกลับไปบริโภคที่อื่น โดยให้มีมาตรการป้องกันโรคดังนี้ มาตรการควบคุมหลัก 1. ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆ ทั้งก่อนและหลังการให้บริการ และให้กำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน 2. ให้พนักงานและผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 3. ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเสมอ 4. ให้เว้นระยะนั่งหรือยืน ห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร 5. ให้ควบคุมจำนวนผู้ใช้บริการมิให้แออัด หรือพิจารณากำหนดมาตรการลดเวลาในการใช้บริการให้สั้นลงเท่าที่จำเป็น โดยถือหลักเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน มาตรการเสริม 1. มีมาตรการคัดกรองอาการป่วยไข้ ไอ จาม หรือเป็นหวัดสำหรับผู้ประกอบการ พนักงานบริการ และผู้ใช้บริการตามขีดความสามารถ 2. จัดให้มีพื้นที่รอคิวที่มีที่นั่งหรือยืนห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร 3. อาจเพิ่มมาตรการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวทางโทรศัพท์เคลื่อนที่มาใช้ได้ตามความเหมาะสมและความจำเป็นหรือใช้มาตรการควบคุมด้วยการบันทึกข้อมูลและรายงานในบางพื้นที่ได้ ค.ร้านค้าปลีกค้าส่งขนาดย่อมร้านค้าปลีกค้าส่งชุมชนตลาดตลาดน้ำและตลาดนัดโดยมีมาตรการป้องกันโรคดังนี้ มาตรการควบคุมหลัก 1. ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆทั้งก่อนและหลังให้บริการและให้กำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน 2. ให้ผู้ประกอบการผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเสมอ 3. ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค 4. ให้เว้นระยะห่างของแผงหรือระยะนั่งหรือยืนหรือระยะห่างในการเลือกสินค้าและการชำระราคาห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร 5. ให้ควบคุมจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมมิให้แออัดหรือลดเวลาในการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็นโดยถือหลักหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกันมาตรการเสริมให้มีการควบคุมทางเข้าออกและมีมาตรการคัดกรองอาการป่วยไข้ไอจามหรือเป็นหวัดสำหรับผู้ประกอบการหรือผู้ใช้บริการตามขีดความสามารถ 2. ไม่อนุญาตให้บริการเครื่องเล่นสำหรับเด็ก 3. อาจเพิ่มมาตรการในแอปพลิเคชันตามตัวทางโทรศัพท์เคลื่อนที่มาใช้ได้ตามความเหมาะสมและความจำเป็นหรือใช้มาตรการควบคุมด้วยการบันทึกข้อมูลและรายงานในบางพื้นที่ได้ ง.ร้านเสริมสวยแต่งผมหรือตัดผมสำหรับบุรุษหรือสตรีเฉพาะสระตัดซอยผมแต่งผมมาตรการควบคุมหลัก 1. ให้ทำความสะอาดโดยการเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของร้านอุปกรณ์ก่อนและหลังการให้บริการและให้กำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน 2. ให้ช่างตัดผมและผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเสมอ 3. ให้มีการล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค 4. ให้เว้นระยะห่างระหว่างเก้าอี้ตัดผมอย่างน้อย 1.5 เมตร 5. ให้พิจารณาควบคุมจำนวนผู้ใช้บริการมิให้แออัดโดยการลดเวลาในการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็นและงดรอรับบริการภายในร้านโดยถือหลักหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกันมาตรการเสริม 1. มีมาตรการคัดกรองอาการป่วยไข้ไอจามหรือเป็นหวัดทั้งช่างตัดผมผู้ช่วยและผู้ใช้บริการตามขีดความสามารถ 2. ให้ช่างตัดผมและผู้ช่วยถ้ามีสวมเฟสชิลด์และเสื้อคลุมแขนยาวทุกครั้งที่ให้บริการ 3. ให้มีการเปลี่ยนผ้าคลุมตัดผมทุกครั้งที่ให้บริการ 4. จัดให้มีการระบายอากาศภายในร้านที่ดี 5. อาจเพิ่มมาตรการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวทางโทรศัพท์เคลื่อนที่มาใช้ได้ตามความเหมาะสมและความจำเป็น หรือใช้มาตรการควบคุมด้วยการบันทึกข้อมูลและรายงานในบางพื้นที่ได้ ข้อ 2 กิจกรรมด้านการออกกำลังกายหรือการดูแลสุขภาพ ก.สนามกอล์ฟหรือสนามฝึกซ้อมกอล์ฟให้มีมาตรการป้องกันโรคดังนี้ มาตรการควบคุมหลัก 1. ให้ทำความสะอาดโดยการเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์พื้นผิวสัมผัสของสถานที่ที่เกี่ยวข้องก่อนและหลังการจัดกิจกรรม และให้กำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน 2. ให้เจ้าหน้าที่ผู้ร่วมกิจกรรมผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 3. ให้ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคอยู่เสมอ 4. ให้เว้นระยะการทำกิจกรรมอย่างน้อย 1 เมตร 5. ให้ควบคุมจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมมิให้แออัดหรือลดเวลาในการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็นโดยถือหลักการหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน มาตรการเสริม 1. มีมาตรการคัดกรองอาการป่วยไข้ไอจามหรือเป็นหวัดสำหรับพนักงานและผู้ใช้บริการก่อนเข้าสถานที่ 2. ต้องไม่มีผู้ชมชุมนุมกันหรือเป็นการแข่งขัน 3. ร้านอาหารในสโมสร คลับเฮาส์ สนามฝึกซ้อมกอล์ฟให้ปฏิบัติตามมาตรการเสริมในข้อ 1 ก 4. อาจเพิ่มมาตรการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวทางโทรศัพท์เคลื่อนที่มาใช้ได้ตามความเหมาะสมและความจำเป็นหรือใช้มาตรการควบคุมด้วยการบันทึกข้อมูลและรายงานในบางพื้นที่ได้ ขสนามกีฬาเฉพาะกีฬาประเภทกลางแจ้งและตามกติกาสากลได้แก่เทนนิสขี่ม้ายิงปืนยิงธนูให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคดังนี้ มาตรการควบคุมหลัก 1. ให้ทำความสะอาดโดยการเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องเล่นออกกำลังกายพื้นผิวสัมผัสของสถานที่ที่เกี่ยวข้องก่อนและหลังการจัดกิจกรรมและให้กำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน 2. ให้เจ้าหน้าที่ผู้ร่วมกิจกรรมผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 3. ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค 4. ให้เว้นระยะการทำกิจกรรมอย่างน้อย 1 เมตร 5. ให้ควบคุมจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมมิให้แออัดหรือลดเวลาในการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็นโดยถือหลักหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน มาตรการเสริม 1. มีมาตรการคัดกรองอาการป่วยไข้ไอจามหรือเป็นหวัดสำหรับพนักงานและผู้ใช้บริการก่อนเข้าสถานที่ 2. ต้องไม่มีผู้ชมมาชุมนุมกันหรือเป็นการแข่งขัน 3. ร้านอาหารในสโมสร คลับเฮาส์ให้ปฏิบัติตามมาตรการเสริมในข้อ 1 ก 4. อาจเพิ่มมาตรการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวทางโทรศัพท์เคลื่อนที่มาใช้ได้ตามความเหมาะสมและความจำเป็นหรือใช้มาตรการควบคุมด้วยการบันทึกข้อมูลและรายงานในบางพื้นที่ได้ คสวนสาธารณะ ลาน พื้นที่ กิจกรรมสาธารณะ สถานที่ออกกำลังกาย สนามกีฬา ลานกีฬา เฉพาะพื้นที่โล่งแจ้ง เพื่อการเดิน วิ่ง ขี่ หรือปั่นจักรยาน หรือออกกำลังกายด้วยวิธีอื่น เป็นส่วนบุคคล ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคดังนี้ มาตรการควบคุมหลัก 1. ให้ทำความสะอาดโดยการเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์ เครื่องเล่นออกกำลังกาย พื้นผิวสัมผัสของสถานที่ที่เกี่ยวข้องก่อนและหลังการจัดกิจกรรม และให้กำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน 2. ให้เจ้าหน้าที่ผู้ร่วมกิจกรรม ผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 3. ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค 4. ให้เว้นระยะการทำกิจกรรมอย่างน้อย 2 เมตร 5. ให้ควบคุมจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมมิให้แออัด หรือลดเวลาในการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็น โดยถือหลักหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน มาตรการเสริม 1. มีมาตรการคัดกรองอาการป่วยไข้ ไอจาม หรือเป็นหวัดสำหรับผู้ใช้บริการก่อนเข้าสถานที่ตามขีดความสามารถ 2. งดจำหน่ายสินค้า งดรับประทานอาหาร ในสวนสาธารณะและสนามกีฬา 3. ต้องไม่มีผู้ชมมาชุมนุมกัน หรือเป็นการแข่งขันการละเล่น การแสดง 4. อาจเพิ่มมาตรการใช้แอปพลิเคชัน ติดตามตัวทางโทรศัพท์เคลื่อนที่มาใช้ได้ตามความเหมาะสม และความจำเป็น หรือใช้มาตรการควบคุมด้วยการบันทึกข้อมูล และรายงานในบางพื้นที่ได้ ข้อ 3 อื่นๆ ง สถานที่ให้บริการดูแลรักษาสัตว์ สปา อาบน้ำ ตัดขน รับเลี้ยง หรือรับฝากสัตว์ มาตรการควบคุมหลัก 1. ให้ทำความสะอาดโดยการเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของร้าน อุปกรณ์ก่อนและหลังการให้บริการ และให้กำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน 2. ให้ช่างตัดขน และผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าเสมอ 3. ให้มีการล้างมือด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค 4. ให้พิจารณาควบคุมจำนวนผู้ใช้บริการมิให้แออัด โดยการลดเวลาการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็น และงดรอรับบริการภายในร้าน โดยถือหลักหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน มาตรการเสริม 1. คัดกรองอาการป่วยไข้ ไอ จาม หรือเป็นหวัด และงดให้บริการเจ้าของสัตว์ หรือสัตว์ที่มีอาการป่วยทางเดินหายใจ 2. ให้ช่างตัดขนสัตว์และผู้ช่วยถ้ามีสวมเฟสชิลด์ถุงมือและเสื้อคลุมแขนยาวทุกครั้งที่ให้บริการ 3. อาจเพิ่มมาตรการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวทางโทรศัพท์เคลื่อนที่มาใช้ได้ตามความเหมาะสมและความจำเป็นหรือใช้มาตรการควบคุมด้วยการบันทึกข้อมูลและรายงานในบางพื้นที่ได้ 1. พนักงานเจ้าหน้าที่สามารถเข้าตรวจและให้คำแนะนำหรือตักเตือนห้ามปรามได้ตลอดเวลาหากพบว่ามีการฝ่าฝืนมาตรการที่กำหนดให้เสนอผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาสั่งปิดสถานที่นั้นเป็นการเฉพาะราย บรรดาคำสั่งหรือประกาศอื่นใดในส่วนที่กำหนดไว้แล้วในคำสั่งหรือซึ่งขัดหรือแย้งกับคำสั่งนี้ให้ใช้คำสั่งนี้แทนในกรณีที่มีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยหรือตีความเกี่ยวกับคำสั่งนี้หรือการปฏิบัติตามคำสั่งนี้ให้วินิจฉัยโดยที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เป็นต้นไปสั่งณวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 นายกมลเชียงวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดพะเยา